คำว่าคลองเตยเนี่ยเขาจะส่วนมากเขาจะพูดในแง่ลบ มาจากไหนอะจากคลองเตยเหรอผมไม่อยากรับทำงานเลยเคยติดคุกมาหรือเปล่าติดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันถูกมองในมุมไม่ดีผมเลยใช้คำว่าสลัมยิม มันจะได้ครอบคลุมเหมือนว่าคนจนทุกชุมชนเลยที่โดนเหยียดโอ้ยเด็กสลัมไม่ดีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สลัมยิมมันก็คือยิมของคนจนๆในชุมชนแออัดอยู่แล้วครับ เพื่อจะให้ต่อยอด เด็กๆได้
I feel my energy, that voice is telling me to take the step and not back down now. Today and nevermore, I can't take this anymore. I made my choice for good or evil.
พอผมมาทำค่ายมวยเนี่ยก็อยากส่งเสริมเด็ก ที่ยากจนหรือว่าที่ชอบครับจะได้มีอาชีพ ได้ทำตามความฝันลดภาระพ่อแม่หนีไกลยาเสพติดอะไรพวกนี้ครับที่มันเป็นการของคนสลัมที่เขามองไม่ดีครับ
Take a stand. So remember, no surrender, my defining moment. I will stand up, overcome my past. This indifference to the end. If it takes forever, no surrender, now or never, my last stand.